มารีวิวไอ้ ว่านงาช้าง นะว่านงาช้างออกดอกครับ โอ้ดอกยาวๆว่านงาช้าง ก็เป็นว่านมงคลนะ กันผีกันคุณไสย ไสยศาสตร์ การป้องกันงูอสรพิษ ครับ นี่ครับดอกสวยๆดอกแท่งยาวๆ อันนี้ลงดินนะครับเอาปลูกลงดิน โอ้ แตกแขนง แตกหนอ เยอะเลยครับนี่ อาจจะได้สัก7 ปีแล้วครับ ออกไปกองเลยนะกองใหญ่ๆนะ งานช้าง นี่ครับ อันนี้คือเป็นใบนะใบเป็นแท่งอย่างนี้เลย นี่นะยาวครับ ยาวประมาณ โอ้โหนี่70 เซน แท่งนี้ก็ยาวกว่า ยาวประมาณ70 เซนได้ ส่วนดอกนั่นก็ มาสัก40 เซนได้ ยาวๆเนาะ ออกดอกครับ ออกดอกทุกปีครับ ทีนี้ก็ หน้าแล้งนี่ก็ให้น้ำ รดน้ำให้ 2-3 วันให้ทีหนึ่ง คือเขาบอกว่า ต้นว่านน่ะต้องลงกระถางต้องไว้ที่สูงเนาะ คือนี้ไม่มีกระถาง ลงดินเลย ครับ หามา เราจะหาไปซื้อกระถางก่อนนะ ครับ จะตั้งไว้ที่สูงกว่าหน่อย ครับ ต้นว่านงาช้าง ปิดกองเดี๋ยวไม่ใช่ต้นเนาะเป็นกอง นี่นะ <coughs> ครับ อันนี้เขาบอกว่า กันงูเข้าบ้านด้วยนะครับ กันคุณไสย นะ ตัวนี้ดอกอย่างนี้เลย ดอกดูใกล้ๆนะ ดอกเป็นแท่นยาวๆนะ สูงขึ้นประมาณ40 เซน นี่ โอ้ดอก สีขาว ดอกเล็ก เป็นแท่งยาวๆนะ ครับ ครับไม้มงคลเนาะ ปลูกไว้หน้าบ้าน แถวบริเวณบ้านนะครับ ครับผม ปลูกไว้ สักกอหนึ่ง หน้าก็จะลงกระถางนะครับใส่กระถางตั้งไว้ที่สูงกว่านี้หน่อย ครับผม วันนี้ก็รีวิว ว่านงาช้างประมาณ แค่นี้ก่อนนะครับผม ครับสวัสดีครับกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ